สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่กำลังติดตามและรับชมในช่องบิ๊กจิ๋วชาแนลเนาะ วันนี้พี่อ้อยก็เพิ่งจะรู้ว่าตัวเองยังไม่ได้กดติดตามในช่องอาจารย์คนึงนิดนาสมใจ อย่าง เพิ่งไปดูมาจากช่องแม่ฮันนี่ แล้วก็มากดติดตามให้อาจารย์แล้วก็ได้มาดูคลิปที่อาจารย์ได้ทำและถ่ายทอดไว้ในช่องของอาจารย์ พอดีแล้วพี่อ้อยก็ ไม่ใช่คนที่ พิษณุโลกเนาะแต่เป็นคนที่สกลนคร อำเภอสว่างแดนดิน แต่มาอาศัยอยู่พิษณุโลกอยู่อำเภอบางระกำตำบลคุยม่วง พอมาเห็นคลิปของอาจารย์แล้ว ชอบและถูกใจ เพราะว่าตัวเองไม่สามารถทำแบบแบบช่องอาจารย์ได้ เพราะว่าพี่อ้อยไม่เก่งในด้านเทคโนโลยีเนาะบิ๊กจิ๋วไม่เก่ง ก็ต้องต้องขออนุญาตผ่านช่องอาจารย์คนึงนิดมาณโอกาสนี้ด้วยที่ได้มา cover ของ วิดีโอของอาจารย์มาลงในช่องตัวเอง เพราะว่าตัวเองมีแนวความคิดอยากจะ นำเสนอจังหวัดของพิษณุโลกมาลงในช่องตัวเองไม่ ไม่เก่งและไม่ตัดต่อไม่ได้เนาะ ยังไงก็มาติดตามและรับชม อย่าลืมเข้าไปกดติดตามในช่องอาจารย์คนึงนิดนาสมใจด้วยนะคะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งหลาย เดี๋ยวเรามาดูเนาะที่อาจารย์ทำไว้เนาะ
งามองค์พระพุทธชินราชงามเลิศ ถิ่นกำเนิดเอกองค์พระนเรศวร น่านนาทีไหลบรรจบครบกระบวน สองฝั่งล้วนเรือนแพ แลตระการ อันของฝากเลื่องชื่อคือกล้วยตาก น้ำตกหลาดถ้ำโอฬารสลานสม พิษณุโลกบุรีศรีภิรมย์ สง่าสมลือเรื่องเมืองสองแคว
อาจารย์เขาทำและถ่ายทอดและตัดต่อไว้ได้ดีมากเพื่อนๆ
งามพิษณุโลกเดิมพุทธชินราชงามสถิตมิ่งมงคล
แต่โทรศัพท์เครื่องนี้จะเจ๊งแล้วนะ
อารามเรืองวิหารสครานช่อฟ้า สูงเสียดนภาแลลาน เวหน เพียงจำลองสวรรค์ชลาแต่ฉันเมืองมนน้ำยมนานสาดฟัง วังเวงคล้ายดังเพลงบ่มบทยุคน โอ้เมืองนเรศวร เคยอวนคงชื่อลือล้น พ้นจากทาสคืนเป็นไทย เรื่องน้ำใจชาติสกล
ภูหินร่องกล้านะคะ หินปุ่ม
มวลพิษณุโลกชน เคยพลีอุทิศกายเมื่อลายเอาเลือดรินฝากดินฝากฟ้าป้องชาติ แสนช้ำหวาน ได้นะบ้านเปรียบเทียบเทียมลายซึ้งในน้ำใจชาวราชเอ่ย ช่ำธรรมชาติชายชื่นชูชูใจ นครไทยใสสนิท เมืองมิตรไมตรีวัดโบสถ์เป็นสีบางระกำคนเชย พรหมพิรามวังทองเออ แสนประเสริฐบางกระทุ่ม เขียวชาอุ่ม นาเขียวชาละอุ่มและเห็นเนินมะปรางชาตรการน้ำตกซาซานซาบซานจับใจ นครไทยใสสนิท เมืองมิตรไมตรี วัดโบสถ์เป็นสี บางระกำคนเชย พรหมพิรามวังทองเลิศ แสนประเสริฐบางประทุม เขียวชาอุ่ม นาเขียวชาละอุ่ม และเห็นเนินมะปรางชาตระการน้ำตกซาซานซาบซานจับใจ งามพิษณุโลกงาม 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 พนมมือกราบพระพุทธชินราชพระปฏิมา ขอจงเมตตาปกป้อง
ยังไงก็ฝากจังหวัดพิษณุโลกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่คิดอยากจะมาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะคะ
หนักเคราะห์กรรมสิ้นไป หวังใดจงได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใส ช่วยดล
คลิปนี้ก็ขอยก
จำลาจาก
ให้อาจารย์คนึงนิดนะคะ ได้ประสิทธิ์ประสานวิดีโอนี้ขึ้นมา
วิโยคดวงใจ
ยังไงพี่อ้อก็ฝากช่องอาจารย์คนึงนิด
ถึงอยากจากไป
นาสมใจด้วยนะคะ
เสมือนไกล
สวัสดีค่ะ